คุณแม่ผมที่อยู่ร้อยเอ็ดแล้วกันที่ไม่ได้มาดูเพราะว่า ท่านอยู่ร้อยเอ็ดนะ ก็มาฝากเพลงนี้กับพี่ๆด้วยสำหรับใครที่ไม่ค่อยได้เจอครอบครัวสักเท่าไหร่ก็ส่งเพลงนี้ไปให้ท่านกันแล้วกันนะครับ เมษาจะกลับไปครับ
เธอคือที่หนึ่งของฉัน เธอคือทุกอย่างของฉัน คือเหตุผลเดียวที่วิ่งตามฝันดันด้นมาไกล เธอคงจะเหนื่อยจะล้า นั่นแหละที่เป็นปัญหา แม้นานเท่าไรกันนะที่เธอต้องรอ
ลูกชายหัวแก้วหัวแหวน อยากตอบแทนความรักที่เธอให้มาไม่รู้ราคาเท่าไร หากขอบใจสักหมื่นล้านครั้งคงยังไม่พอ อยากทดแทนความรักที่เธอนั้นมีให้ฉันในวันที่ท้อ รอนะรอแม่จ๋าบอกลาความจน ไอ้น้องจากขึ้นมาจะโดนแล้วไอ้สิว่ากันอย่างซา เอามาเลย ไอ้น้องไอ้น้อง สูงเสียฟ้าก็มาโลดมาโพดคักโพดเน่ แม่จ๋า เดือนเมษาจะกลับไป เอาข้าวของมากมายไปฝาก เดือนธันวาจะกลับไป เอาแก้วแหวนเงินทองไปกอง คงนา ไม่นานไม่ช้า ถ้าแม่เด้อแม่
อยากตอบแทนความรักที่เธอให้มาไม่รู้ราคาเท่าไหร่ หากขอบใจสักหมื่นล้านครั้งคงยังไม่พอ อยากทดแทนความรักที่เธอนั้นมีให้ฉันในวันที่ท้อ รอนะรอแม่จ๋า บอกลาความจน
โจอี้ครับ ไม่ได้กลับบ้านมานานแค่ไหนแล้ว
ก็หลายปีแล้วครับก็ไม่ค่อยได้เจอครอบครัวสักเท่าไหร่ก็ส่วนมากทุกวันนี้ก็ แฟนเพลงซะส่วนใหญ่เจอหน้ามากกว่าครอบครัวแล้วครับตอนนี้
อยากเจอแม่ไหมครับ
แม่ผมอ่ะ ก็อยากเจอครับ
ไม่ต้องรอเมษาก็ได้นะครับ เพราะตอนนี้คุณแม่อยู่ที่นี่แล้ว
แม่ผมมาเนี่ย
ขอเสียงปรบมือให้คุณแม่ดวงเดือนครับ
แม่ผมครับ ที่จริงนี่ร่างโคลนนิ่งแม่ผมอีกคนหนึ่งอยู่101อยู่ในกล้อง อาจารย์ นี่แม่ผมครับก็นี่คือคนที่ นี่คนที่ดูแลผมมาตั้งแต่ เด็ก จนโตตอนนี้ก็ โตแต่ตัวแต่ก็ยังเป็นเด็กอยู่เหมือนเดิมเวลาเจอคุณแม่นะครับก็ รักแม่อยู่เหมือนเดิมนะครับ
คุณแม่มีของอะไรมาฝากด้วยนะ
แม่เอาอย่างมาฝาก เนื้อแห้งแม่ผมทำเนื้อแห้งมาฝากด้วยครับ โอ้นี่เซอร์ไพรส์ผมมากเซอร์ไพรส์ที่สุดในชีวิตเลย นี่คือแม่ผมนะครับ คือ เพลงดวงเดือนนะครับเป็นชื่อเดียวกันกับแม่ผมนะครับ อยากร้องเพลงหนึ่ง <laughs> อยากร้องเพลงนี้ให้แม่ฟังแต่ว่า ก็ตื่นเต้นนะครับเพลงนี้เป็นเพลงที่ใช้ชื่อแม่ผม เป็นแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงนี้นะครับก็ ขออนุญาตร่วมร้องกับพี่ๆทุกคนแล้วกัน เพลงนี้ชื่อเพลงดวงเดือนครับผม ขอเสียงปรบมือกับคุณแม่ของผมนะครับ